แม่คะแม่คะหนูอยากแข็งแกร่งขึ้นนะคะอะไรเงี้ย
แล้วหนูอยากไปงัดหน้าคนไหนนะคะเดี๋ยวแม่จัดการให้
ใจเย็นค่ะหมูยอไอ้แม่ยอหนูไปถึงดอทบอล
อ๋อโอเครับทราบรู้เรื่องเดี๋ยวแม่รู้จักครูสอนพิเศษคนหนึ่งบอกได้ว่าดอทบอลครั้งนี้หนูไม่มีทางแพ้แน่นอน
โอ้โห ตื่นเต้นตื่นเต้น
เอาปะชวชวิงชวิงชิงชิง ถึงหัวจะโล้นแต่ก็หล่อเหมือนกันนะเราเนี่ย
อึ้งเลยกูไข่วะเนี่ยอ๋อ
คนนี้แหละที่จะทำให้หนูกลายเป็นนักมวยปล้ำมืออาชีพ
ใจเย็นนะแม่แค่เล่นดอทบอลไม่ทราบว่าคุณหัวร้านเป็นหลวงพี่วัดไหนล่ะคะ
หลวงพี่บ้านเองเนี่ยตบหัวหลุดเลยดอทบอลอะไรก็ไม่รู้ช่างแม่งเหอะมาเริ่มฝึกหนักกันเลยไอเด็กน้อย
ปวดขี้ขี้จะแตกแล้วโอ้โหอีชิบหาย
อย่างแรกเลย ซิทอัพก่อน 100 ครั้ง ยังไม่ถึง10 ครั้งเลยมั้งเฮ้ย
อีสัตว์มึงไอเด็กอนุบาลซิทอัพ100 ครั้งมึงคิดอะไรอยู่คะเนี่ย
แล้วจากนั้นก็วิ่งต่ออีก10 กิโล
กูฝึกดอทบอลแล้วกูมาวิ่งทำไมมันเรียกกูไม่เข้าใจตายดีกว่า
ใครบ่นเลยว่างุงงิงงุงงิงงุงงิง มัวทำอะไรอยู่ยังหัวชมพู
แบบไม่ตื่นฟื้นไม่มีแล้วมั้งดูทรง
โอ้ย ไอ้บ้าง่วงก็กลับไปนอนที่บ้านสิไฟ
ฮะ
ทำอะไรกันขอเสือกถึงหน้าพ่อตัวเองเข้าไว้
นึกหน่อย ชืบ
เดี๋ยว
ส่งวิญญาณเร็วจริงจ้อขาฉีกค่ะ
น่าสงสารจังเลยนะ
พวกมึงก็เลยเชียโลน
เอาล่ะเรามาเริ่มฝึกดอชบอลกันแบบจริงๆจังกันเลยดีกว่าก่อนหน้านั้นที่ทำอยู่ช่างแม่งเลยดูมันไปเถอะ
อ้าวเพื่ออะไรวะเฮ้ย
เอาจริงฉันก็เล่นไม่เป็นหรอกมันก็แค่โยนไม่ใช่เหรอ
โอเคแค่โยน เชียเอ้ยโลกล่มสลายแน่ๆไอ้ชิบหาย
มาแล้วลูกจ๋าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้ เริ่มชักไม่แน่ใจแล้วว่าฝึกเพื่อเล่นดอทบอลหรือจะออกไปกู้โลกกันแน่ฟะเนี่ย
เพลงแม่งก็บิ้วจัง
ถ้าได้กินกับข้าวเหนียวเนี่ยแซ่บหลายอย่าบอกใคร
ฮะอะไรวะ
น้ำตกไงเล่า
<laughs> ตลกมากอะมึงอีสัตว์
วิ่งมาไวๆที่เด็กเว้น
ตามอยู่เห็นไหมเนี่ย
การฝึกดอทบอลจบลงเพียงเท่านี้
ทั้งหมดทั้งมวลที่อาเนียฝึกมา ไม่ได้เกี่ยวเชี่ยอะไรกับดอทบอลเลยค่ะไอ้เชี่ยโลน มาไอ้พวกเด็กโง่ทั้งหลายได้เวลาดอทบอลแสนสนุกแล้ว ไม่อยากจะคุยแต่ขอโม้หน่อยหนูฝึกมาแล้วและไม่รู้ด้วยว่าฝึกเชี่ยอะไรแต่ยังไงชัยชนะครั้งนี้ก็ต้องเป็นของหนู โอ้โห มึงรวมตัวท็อปได้ยังไง ไอ้เหี้ยผู้ชายพลังจิต2 คนมังกร2 คนแล้วก็เด็กเปรตอีกหลายคน มึงกล่าวตายเลยอย่างนี้โอเคยอมแล้วค่ะ